นี่นี่นี่ ทุกคนรู้หรือยัง ว่าสายบุรีมีไก่โอ่งแล้วนะครับ ไก่โอ่งมีไก่โอ่งข้าวมันไก่โอ่งข้าวหมกไก่โอ่งแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอดเดี๋ยวครับว่าขายที่ไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนะครับ โอเคตามมานะครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับ ตามมา ต่อจากหน้าวังนะครับอ่า จากหน้าวังก็ขับไปตรงๆเลยนะครับผ่าน เซเว่นอีเลฟเว่นแล้ว ถ้ามาถึงธนาคารออมสินนะครับก็แสดงว่าใกล้ถึงร้านแล้วนะครับร้านอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นนะ อืม ถึงแล้วนะครับร้านข้าวมันไก่นะครับ